แล้วมีดที่ใช้นี่ก็ไม่ใช่มีดแบบนี้นะครับผมความสะอาดดีๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนสำคัญมากนะครับตรงส่วนนี้นะครับ กลิ่นจะแรงมากนะครับ เราต้องเอาทิ้งไปเลยนะครับล้วงออกไปเลยครับ อย่างนี้นะครับผมแล้วตรงส่วนนี้เราก็เอาล้วงไปเลยนะเอามือล้วงได้เลยนะครับ จะล้างด้วยเกลือก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะช่วยลดกลิ่นคาวแล้วก็เอาข่าตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็พริก แล้ววันนี้ผมก็จะใช้มะขามดิบนะครับผมในการให้รสเปรี้ยวนะครับผมทำขายนะครับก็ต้องใช้เป็นมะขามเปียกหรือว่ามะนาวนะครับผมจะต้องน้ำเดือดๆอย่างนี้นะครับก็จะมีผลช่วยให้ต้มยำหัวปลาของไม่คาวนะครับเพื่อนๆใส่ไปเลยครับผงชูรสครับผมผงปรุงรสนะครับผมส่วนรสเค็มนะครับผมเราก็ใส่เกลือไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับควรจะใส่เกลือป่นแทนน้ำปลานะครับจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆจะทำไปขายที่ตลาดนัดก็ควรทำเป็น ครั้งละเป็นชุดนะครับผมอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆสดต้มยำหัวปลาแซ่บๆร้อนๆนะครับ